วันที่ 5 สิงหาคม 2567 เวลา 8:30 น.ที่ห้องประชุมปากเปี่ยน กรมประมง นายบัญชา สุขแก้ว อธิบดีกรมประมง มอบหมายให้ นายอำนวย คงพรหม ผู้ตรวจราชการกรม เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรม หลักสูตรการปฐมนิเทศและการสัมมนาร่วมกัน หลักสูตรต้นกล้าข้าราชการ รุ่นที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2567 ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Cloud Meeting เพื่อให้ข้าราชการบรรจุใหม่ จำนวน 58 คน เข้าใจวิสัยทัศน์ พันธกิจ และแนวทางการปฏิบัติราชการของกรมประมง การปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดี มีความรู้ความเข้าใจ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการเป็นจิตอาสา รวมถึงการสร้างเครือข่ายในการปฏิบัติงาน